เป็นไม้ที่ เมื่อก่อนอยากได้มากเลยนะ แอล บี ผมว่า สวยดี แต่ พอมาวันนี้ ดูสิ ทำทิ้งขว้าง <laughs> ดูแลไม่ไหว ต้องเคลียร์ ออก เพราะว่ามันเยอะมากนะ พอเวลามันเยอะมากก็ มันต้องเอาไม้ตัวอื่นขึ้นมาแทนอ่ะ เราก็ต้อง เลือก ทิ้งออกไป ลากทะลุหมด จริงถ้าย้ายกระถางก็จะโตแหละ แต่ทีนี้ เราไม่มีพื้นที่ พอแล้ว ไม่งั้นขยายไปเรื่อยก็ดูแลไม่ไหวอยู่ดี อืม อาจจะเนี่ย ตัวนี้อาจจะ เก็บไว้เพราะว่า ชอบ ชอบที่มันพูเยอะๆนะ ตัวนี้ก็สวยนะ อืม แต่อย่างนี้นี่ ก็ไม่นับว่าด่างนะ เพราะว่าไม้มัน ไม่ได้สมบูรณ์ เดี๋ยวพอมันสมบูรณ์ก็ กลับมาเขียวได้ ปกติ ต้องขยับไม้ เพิ่ม ยังเป็นไม้ที่ชอบมากนะ รู้สึกว่า ส่วนตัวจะชอบกว่า แอล บี ด้วย ผมรู้สึกว่าเนี่ยแต่มีคิดต้นหนึ่ง มี รุ่นน้องแบ่งมาให้ แต่น่าจะเป็น น่าจะเป็นไม้หน่อนะ เออ ส่วนเดดีมที่ว่า เก็บเอาไว้เพราะ ผมอยากลองเข้ากับตัวพวก ไร้หนามนะ ว่าออกมาแล้วนี่ จะหน้าตาประมาณไหน โอเค ผมก็ ก็เคลียร์พื้นที่เอาพวก แอตโตกับโลโฟขึ้น นี่อันนี้พอร์ตนี้ที่ลงเฟซไป ผมว่ากลุ่มเนี้ยสวยสุด กะว่าเดี๋ยว มีเว นี่โลโฟ ตึง มาปลูกใหม่ก็เริ่มดีขึ้น จากเดิมนี่ สภาพย่ำแย่ โอเคเดี๋ยวเรา จะ ขยับไปช่องหนึ่ง เอาลูกไม้ที่ทำวันนี้มาวางเพิ่ม ต้อง ค่อยๆขยับพื้นที่ไป ได้ไหมเนาะ อึบ โอ้ย ผมต้องวางไว้ก่อน โอเค ก็จะเป็น ไม้ที่ทำ วันนี้ แยก พอร์ตออกมา หาได้แต่วันที่นะพ่อแม่นี่ จดบันทึกไม่ดีก็ จำไม่ได้ละลูกเต้าเหล่าใครแต่ว่า ลูกไม้ของ ปี ก่อนๆปีสองปีที่ผ่านมานี้ยังไม่ค่อยได้มีตัวโดดทำนะ มีแต่แบบ กะซื้อว่ากะซื้อมาศาสตร์ อยากได้แบบทำลูกไม้ให้มีจำนวน แต่ผมว่าผมคิดผิดนะ คือถ้า เลือกทำไม้ที่ เลือกทำไม้ที่เน้นๆไปเลยดีกว่า ลูกออกมาก็ได้ลุ้นเลย ไม่ต้องมา มารอศาสตร์เสียเวลา เสียเวลาเป็นปีเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยจะมา คัดรอก็ ก็ไม่รู้เอาคัดเอาอะไรเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อตัวโดดมาทำ ลูกออกมาก็ เป็นตัวหน้าตลาดทั่วไป ไม่มีราคา มีซื้อ สวยบ้างนะ ซื้อมา กะว่าแบบเหมือนเป็นตัวหลัก นอกนั้นก็เป็นตัวรับศาสตร์ไปแต่ว่า ผมว่า โลโฟมันก็ยังไม่ค่อยมีหลุดสวยมากถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่โดดจริงๆนะมองไม่ออก อันนี้เพิ่งปลูก ได้แค่นี้เองวันนี้ เนี่ยว่า น่าจะ สองสามอาทิตย์เองนะเนี่ยลูกไม้อย่างเงี้ยแหละ เนี่ย มันก็ พอเวลาย้ายมามันก็ขยับไซส์เร็วนะ ดูเปล่งปังเลย เดี๋ยวอันนี้ก็น่าจะดีขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันเพิ่งปลูกเมื่อกี้ เป็นชุดเดียวกัน อันนี้ไม้ชุดเดียวกันนะ พ่อแม่เดียวกัน ลูกมาไม่เหมือนกันเลย ก็ต้องมาคัดว่าอย่างนี้ชอบไหมอะไรเงี้ย ต้องมาเลือกต่อ มันก็หลุดมาไม่กี่ต้นนะ ก็ดีที่สุดก็ผมว่าอย่างเงี้ยก็ ดีที่สุดในกลุ่มละ อืม มันก็ต้องเลี้ยงเลี้ยงไปถ้ามีพื้นที่นะผมว่า ผมก็เลี้ยงแอตโตไปเรื่อยๆ ต้นไหนที่ มันออกไปทางทรงใหญ่หน่อยเราก็เก็บไว้ อันนี้ก็ เป็นลูกไม้ชุดเดียวกัน จริงๆก็เป็นชุดเดียวกันนะ ยังไม่ได้แยก ยังไม่ได้แยก ถ้า แยกอีกทีก็เป็นกระถางเดียว แต่รู้สึกว่ากระถางหมด วันนี้ว่าจะแยก หยิบมาปรากฏว่ากระถางหมด จบเลย ตรงนี้ยิมโนที่ว่า ผมเลยแยกเพิ่มไม่ได้ โต๊ะมันเต็ม มัน ถ้าไม่คัดออกไม่ไหว โต๊ะเท่าไหร่ก็ก็ไม่พอแล้วก็ ตลาดมันก็ไม่ได้ขายดีเหมือนก่อนแล้วอะ มันก็ต้องคัด คัดออกไปขายไม้ตลาดบ้าง ถ้ามัน เยอะจนล้นจริงๆก็ต้องทิ้งบ้าง กล้องอาจจะวุบวับหน่อยนะ เพราะว่า ถือไปถ่ายไป ก็รกๆด้วย เอ่อ ถ้าเป็นพวกยิมโน ผมจะคัดเก็บก็จะ คัดพวก พอออกมาแล้วก็ เป็นคิดตาต้า พอเวลาเป็นคริสอาจจะ อาจจะเก็บเอาไว้ นอกนั้นไม่รู้จะเก็บอะไรนะ เพราะมันเยอะเหมือนกันหมด ก็เลยจะว่า เก็บแค่คิดไว้ที่เหลือก็คงจะ เป็นไม้ตลาดไปมีด่างบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ด่างแบบ จี๊ดจ๊าดนะ ด่างแบบติดมา มีคัดออกไปบ้าง แต่มันก็พอได้นะ พอมีบ้าง ที่ดูว่าอาจจะเป็นคริส โอเค เดี๋ยวไว้อัปเดต ให้ชมใหม่ ตะกุกตะกักบ้างนะ ปกติไม่ค่อย พูดออกคลิปแล้วมันเขิน โอเค เท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้อัปเดตต่อ